Talon ยังไร้พ่าย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Ball JanTaKong นะครับผมแล้วในคลิปนี้นะฮะเราจะมาสรุปผลการแข่งขันนะครับผมแล้วก็ตารางคะแนนนะฮะการแข่งขัน ดี พี ซี นะครับผมในโซน Southeast Asia หรือว่าโซน C นั่นเองนะครับผมก็ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด สาม คู่นั่นเองนะครับผมเริ่มจากคู่แรกนะครับผมเป็นอดีตอันดับหนึ่งนะครับผมจากทัวร์ที่แล้วอย่าง Execration นะครับผมเอาชนะ Geek Slate ไป สองต่อศูนย์ เกมนะครับผมก็ Geek Slate นะครับผมยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมในทัวร์นี้นะฮะต่อมานะครับผมเป็น Talon Esports นะครับผมสามารถพลิกกลับมาเอาชนะทีม เอส เอ็ม จี ไปได้ สองต่อหนึ่ง เกมนะครับผมทำให้ Talon นะครับผมยังคงไร้พ่ายใน ดี พี ซี ทัวร์ที่ สอง นี้นะครับผมส่วน เอส เอ็ม จี นะครับผมก็แพ้เป็นครั้งแรกนะครับผมใน ดี พี ซี ทัวร์ที่ สอง นี้นะครับและคู่สุดท้ายนะครับผมก็เป็น Blacklist International นะครับผมสามารถเอาชนะทีม Bleed Esport ไปได้ สองต่อศูนย์ เกมนะครับผมก็เป็นผลทำให้ Blacklist International นะครับผมสามารถเก็บแต้มแรกในรายการนี้ไปได้นะครับผมมาดูกันที่ตารางคะแนนกันบ้างนะครับผมอันดับหนึ่งนะครับผมก็เป็น Talon Esports นะครับผมก็แข่งไป สี่ ซีรีส์นะครับผมก็ไม่แพ้ใครเลยนะครับผมอันดับ สอง มีร่วมกันอยู่ สาม ทีมนะครับผม เอ จี นะครับผม Execration แล้วก็ทีม เอส เอ็ม จี นั่นเองนะครับผมอันดับ ห้า นะครับผมร่วมกัน สอง ทีมก็มี Blacklist International แล้วก็ Bleed Esport นะครับผมส่วนอันดับ เจ็ด ร่วมนะครับผมซึ่งเป็น สอง ทีมที่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมในฤดูกาลนี้อย่าง Geek Slate แล้วก็ Polaris นะครับผมมีสิทธิ์ที่จะตกชั้นด้วยกันทั้งคู่นะครับผมก็แข่งไป สาม เกมนะครับผมไม่ชนะใครเลยนะครับโอเคนะครับผมและนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขัน แล้วก็ตารางคะแนนการแข่งขัน ดี พี ซี ทัวร์ที่ สอง นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong ไว้ด้วยแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ